งานกับลุงเฒ่าเขา เยวาสวัสดีเว้ย Привет Привет น้องจับเห็ด เห็ด เห็ดเยวาเห็ด เห็ด <laughs> สองคนพากันเลือกของ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาได้พี่น้อง
เอาไปนั่งบ่
เออ ให้น้องเบิ่งก่อน ให้น้องเบิ่งก่อน โอ้เยาว่าซื้อผักเลยลูกไหนเยาว่าไหน โอ้
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda.
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together.
กับลุงเฒ่าเขา เยวาสวัสดีเว้ย Привет Привет
Я вас no. No.
สวัสดีท่านผู้ชม เออสิพากันไปย่างช็อป Пока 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 เยวา пока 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 <laughs> Пока беги เออลง беги เลยตือ беги เลย
เอามาไปหาจินกุเก
อาตุเคยยากว่าตัวอ่ะฮะอาตุเคยยากจังสิบ่ตัวน้อยๆปลาสิกบ่อาตุอ่ะอาตุเป็นมาริกิปลาสิกบ่ ปลาแจงว่ามโนไกดิปลาสิกอ่ะฮะ <laughs> เดี๋ยววะ <laughs> เป็นพาน้องมาเบิ่งกันปลานะคะพี่น้อง โอ้ปลาตัวใหญ่ปลา ปลา ปลา
มาม่า
เอ๊ะ
มาม่า
ปลาปลา โอ
มาม่า
้
นี่นี่
ดูดูดูเออเบิ่งน่ะเบิ่งน่ะ โอ้อะดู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 
มาม่า
ดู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 
มาม่า
ครับ
นี่ปลา
เดี๋ยวปลาลูก ปลา บอกน้องเบิ่งแน่จะเสียงดังลูก น้องยานลูกนี่บูซี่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 
Купил.
นี่บูซี่นี่บูซี่ เฮ้ เดี๋ยวลูก เบิ่งเล่บาก่อน เออมันโอ้ เล่บาเล่บา เออโอ้ โอ้ โอ้
Shark.
โอ้ โอ้
Mama, นี่
ฮะ เป็นหยัง
Hey, this is
เออ โอเค ให้กุ้ง 1,300 เอาปากกาซีหน่อย โอ้ 1,300 ค่ะ กุ้ง บอกแม่ตำให้กินเลยไหม ตำซั่วไหม กุ้งราคา729 บาทนะคะ ใส่เห็ดดิลูก เห็ดนางฟ้าเออนะเห็ดนางฟ้า
Я хочу.
คาชูจะกินบ่หันน่ะแซ่บดิลูก กินผักมีวิตามิน ใส่ เออ ใส่ผัก กินผักมีวิตามิน ไหนเยวาเอาอะไรเยวา หือ น้องจับเห็ด เห็ด เห็ดเยวาเห็ด เห็ด น้องให้น้องจับเบิ่งเนี่ยนั่นเอาประโยชน์เอาประโยชน์ ให้น้องจับเบิ่งเนี่ย ฮ่าฮ่ากินซา
Green like a green, green like a green.
สองคน พากันเลือกของ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเอาได้อพี่น้อง พาเพิ่นมาเที่ยว นะ เอ้ยมันจับเนี่ย คุณมาว่าดอก เออ น้องบ่เอาลูกน้องบ่เอา อายเพิ่นก็อยากให้น้องจับ
Mama,
เออเดี๋ยวน้องเอาไว้ลูกเดี๋ยวยายว่าเอาไว้ลูก ยายว่าไปไปสิตามเลย นี่นี่
โอ้อันนี้เอาไปนั่งบน
เออ เออให้น้องเบิ่งก่อนให้น้องเบิ่งก่อน โอ้ยายว่าซื้อผักเลยลูกไหนยายว่าไหน โอ้ โอ้มโนกาโอ้ Вкусно вкусно это вкусно да? А? Какой цвет? Какой цвет? Какой цвет? Это зеленый. <laughs> Мама, это зелёный. Давай, давай. <laughs> Ева, да? Поехали. Поехали. Дай, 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 дай. Дай, дай, ไปไปไป สตรอเบอรี่ไม่ดู Это не. Да, вкусно, да? ตอนนี้ก็พากันมาตลาดกลางร่มกันนะคะ นี่ก็จะเป็นหมู ตัวนี้ชื่อสุดา ฮะ ราเมนซื้อเชอรี่
ถ้วยหนึ่งเท่าไหร่
เอาลูกของ
How much for money?
ใส่
Вот это? 300, да?
Нет, 200.
200 надо.
ตุ๊ดตุ๊ดผัวเมียซื้อของ สามีภรรยา เออ ได้ไม่เอาให้วันดาวันดา รถสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปส่งป้าแจงก่อนนะคะ ที่บ้านแล้วน้องอาตุป้าแจงอยู่ตรงนี้ น้องอาตุอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงทางนี้นะคะ จะไปส่งป้าแจงก่อนเดี๋ยวเดินกลับบ้านเดี๋ยวยายจะไปทำกับข้าวแล้วค่ะพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้นะคะก็12 นาฬิกานะคะ เที่ยงพอดีเลยค่ะ ออกมาก็ประมาณ 10 โมงเดินกัน 2 ชั่วโมงนะคะ เดินเล่นๆกัน 2 ชั่วโมง ภาพวาดสวยมากเลยค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นซูนนะคะ เป็นศาลน้องอาตุ๊ดเดินไปตรงนี้ก็ได้นะคะ บ้าน